สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้มาอัปเดตเกมเก็บเหรียญมีหลายคนถามเข้ามาว่าเกมที่เอามาแนะนำมื้อนี้เขาจ่ายเงินจริงบ่เนาะสำหรับมื้อนี้มีคำตอบนะคะ เป็นเกมเล่นง่ายๆเนาะค่ะนี่แล่นเก็บเหรียญแบบนี้ จิ้มไป เขาก็จะมีลูกศรพาเล่นคิดว่าหลายคนคงจะเคยเล่นกันอยู่นะคะเนาะ เป็นเกมหาเงินออนไลน์แบบฟรีๆนะคะ ไม่ต้องลงทุน นี่แล้วก็จิ้มไปฟึบ เล่นเก็บเหรียญยิ่งถ้าเก็บเหรียญได้หลายเท่าใดยิ่งดีนะคะ ตัวนี้เราก็จะถอนเงินได้เร็วขึ้นเนาะ จ่ายจริงนะคะสำหรับเกมตัวนี้จ่ายเงินจริง มื้อนี้มีบิลมายืนยันพร้อมนะคะคุณผู้ชม มีบิลมายืนยันพร้อมว่าเขาจ่ายเงินจริงเนาะ นี่คือวิธีการเล่น วิ่งเก็บเหรียญฟึบ อุ้ยอุ้ยอุ้ยสะดุด แล่นไปนะคะ ฟึบ และอันนี้คือรองเท้าพิเศษนะคะเนาะรองเท้าพิเศษเราก็จะโดดสูง เวลารถไฟชนนะคะ รถไฟตำเราก็บ่ตาย กับสเก็ตนะคะสเก็ตเคล็ดลับในการเล่นแบบผู้ใดที่เล่นบ่เก่งเนาะตัวข้อยเองก็เล่นบ่เก่งดอกค่ะ แต่ว่าก็ พอไปได้อยู่นะ เก็บสะสมไปเรื่อยๆ นี่ อุ้ยสะดุด <laughs> เดี๋ยวกลับไปหน้าหลักเนาะค่ะ ถ้าเราอยากเล่นต่อเราก็ชมวิดีโอนะคะ เพื่อที่จะ ไขกุญแจแบบบ่ต้องใช้เหรียญเนาะนี่ได้รับมาแล้ว เป็นเกมตัวนี้แล้วค่ะนี่ แป๊บหนึ่งนะคะ เป็นเกมเดียวกันกับตัวนี้ดาวน์โหลดมาจากเกมตัวนี้ ผู้ใดสนใจอยากจะสร้างรายได้เสริมเข้า True Wallet เอ้ย ขออภัยค่ะ เข้าบัญชี PayPal เนาะ สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปเพื่อทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้มาเล่นได้เลย นี่เป็นเกมตัวนี้ ล่าสุดก็จะมีเกมน้องหมาสีเหลืองเนาะค่ะเนาะมาให้เราดาวน์โหลดเข้าไปเล่น ตัวนี้ข้อยก็ได้ดาวน์โหลด เกมเก็บเหรียญมาเล่นแล้ว แล้วแต่รอบเด้อค่ะ บางรอบก็จะมีเกมนู่นนี่นั่นมาให้เรานี่เราก็จะได้รับเหรียญฟรี4,185 เหรียญแบบนี้เนาะค่ะนี่ ก็มีเกมหลายเกมเลยนะคะเนาะเกมลูกโป่ง เกมตีป้อมเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่นเกมตีป้อมเนาะค่ะเนาะเกม สร้างฟาร์มไก่โอ้หลายเกมอยู่เนาะค่ะ ส่วนเมนูถอนเงินกดลงมาตามลูกศรสีที่อยู่ปุ่มข้างล่าง สีเขียวข้างล่างนี่เนาะตามลูกศรสีเลย ถอนขั้นต่ำ10 บาทก็คือ 0.4 ดอลเนาะค่ะ หลายขึ้นมา 1 ดอลลาร์ 2 ดอลลาร์ 4 6 8 สูงสุดถึง 8 ดอลลาร์ เงินดอลลาร์ตัวนี้ประมาณเงินไทยอยู่ที่200 บาทเนาะค่ะ มื้อนี้มีบิลมายืนยันพร้อมเด้อค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวจะเอาบิลให้เบิ่งเนาะ มีบิลมายืนยัน ถอนสองครั้งแล้วนะคะสำหรับเกมตัวนี้เนาะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งแล้วค่ะ นี่ได้รับมาแล้ว 10 บาท ถอนไปที่ 0.4 ดอลเนาะค่ะเนาะนี่ได้รับมาแล้ว 10 บาท เมื่อวานว่าซั่นนี่เอามายืนยันกันนะคะ ว่าเขาจ่ายเงินจริงแน่นอน 100%เล่นแล้วบ่เสียเวลาแน่นอนเนาะตัวนี้ เป็นเกมหาเงินออนไลน์แบบฟรีๆไม่ต้องลงทุนนะคะ ยิ่งถ้าผู้ใดแนะนำเพื่อนเก่งก็จะได้เหรียญเร็วขึ้นนะคะ ตัวนี้เอามายืนยันกันว่าเขาจ่ายเงินจริง ถ้าคุณผู้ชมสนใจก็จังลองดาวน์โหลดมาเล่นเบิ้งลิงก์ข่อยแปะไว้ใต้คลิป มีหลายคนถามเข้ามาเนาะว่าเกมเก็บเหรียญตัวนี้เขาจ่ายเงินจริงบ่คือเขาจ่ายเงินจริงนะคะ แต่ว่ามันเป็นเกมเดียวกันกับตัวนี้ เขาจะมีให้เราไปดาวน์โหลดเกมเข้ามาก็คือที่เห็นนี่ตอนนี้ล่าสุดก็คือเกมน้องหมาสีเหลือง ก็คือเขาให้เราดาวน์โหลดมาเล่นเล่นเก็บสะสมไปเรื่อยๆนะคะส่วนตัวข้อยมักเล่นเกมเก็บเหรียญนะคะ เพราะว่ามันเล่นง่ายเนาะเล่นบ่ยาก แล้วก็ได้เหรียญเร็วพร้อมนะคะตัวนี้ โอเคเนาะค่ะคันสนใจก็จังลองดาวน์โหลดมาเล่นเบิ่งถ้าบ่สนใจนะคะก็เลื่อนผ่านไปก่อนแล้วกันเนาะถ้ามีเกมใหม่ๆก็จะเอามาแนะนำเรื่อยๆนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวข้อยเองนำเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ